สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้ปิวมาเปิดถุงช้อปปิ้งค่ะทุกคน ที่ปิวไปช็อปมาวางวันก่อนนี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยว่าปิวได้หยังมาแน่ เอาถุงนี้ก่อน นี่ค่ะ มาเปิดกันเลยว่าปิวได้หยังอยู่นี่ ได้รองเท้าค่ะทุกคน นี่ปิวได้รองเท้าแตะมา รองเท้าแตะมาคู่หนึ่ง ของสามีปิวคู่หนึ่งนี่ค่ะ นี่ประมาณนี้ค่ะทุกคน สวยงามไหมคะ นี่จ้า รองเท้าแตะ อันที่จริงปิวใส่ไซส์ 6 เด้อ เออ ไซส์ 6 เด้อค่ะ อันนี้มันบ่มีไซส์ 6 ได้ไซส์ 7 มา แต่ว่าก็ใส่อันนี้อยู่ ใส่ฟิตดีอยู่ค่ะ หาหมดทั้งร้านแล้วว่ามีไซส์ไหม มันมีไซส์ของปิวใส่ไหมนี่แม่ รองเท้าของคอสค่ะทุกคน ราคาประมาณ 70 เหรียญดอลลาร์แคนาดาค่ะนี่ แต่ว่าปิวซื้อเลยลดราคานี่ประมาณลดราคา 20% นะคะ นี่ตกเป็นเงินไทยประมาณจักบาท เดี๋ยวไปคิดกัน นี่ไปเนี่ย นี่ค่ะ คู่ละ 70 ดอลลาร์ ประมาณ 1,800 กว่าบาทนะคะ แต่ว่าลดราคาเหลือประมาณ 1,170 บาทค่ะทุกคน เนี่ย ลดราคาถูกเลยเนี่ย แต่ว่าของสามีปิวบ่ลดราคา นี่ ให้เบิ่งค่ะ ใส่สบายแล้วเนี่ย ปิวมีคู่เก่าแล้ว แต่ว่ามันสีน้ำตาลติ มันหังใส่โดนแล้ว อันนี้เลยไปซื้อใหม่ค่ะทุกคน ของลูกปิวก็มีสีขาวเด้ นี่ปิวเอาสีนี้ นี่สวยงามไหมคะ ใส่สบายเลยค่ะเนี่ย ของคอส รองเท้าคอสค่ะ กันน้ำ นิ่มขนาด นี่ค่ะทุกคน ไปให้เบิ่ง มาเบิ่งของสามีปิวอันนี้ ของสามีปิวบ่ลดราคารองเท้าคู่นี้ รองเท้าคู่นี้ตกประมาณ 84 ประมาณ 85 ดอลลาร์ค่ะทุกคน ราคาประมาณจักบาทเงินไทย ตกเป็นเงินไทยประมาณ 2,210 บาทค่ะทุกคนเนี่ย 2,210 บาทคู่เนี่ย มันแพงอย่างนี้เลยพวกเนี้ยก็เพราะบ่ลดราคา นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน หมดนี่ประมาณจักบาท สองคู่ 3,536 บาทค่ะ สองคู่เนี่ย 3,000 กว่าบาท นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกว่าปิวได้หยังแน่ค่ะ นี่สวยงามไหมคะทุกคน ใส่สบายแล้วล่ะ นี่ค่ะทุกคน มาเบิ่งถุงนี้ค่ะ อันนี้เป็นของซาร่านะคะ กางเกงซาร่า กางเกงซาร่าค่ะทุกคน เป็นผ้าลินินนะเนี่ย <laughs> สีเขียว สีเขียวแล้ว เขียวขี้ม้า บิวคือมักสีเขียวอะ นี่ใส่ช่วงซัมเมอร์ค่ะทุกคน นี่ อันนี้สายมัน เดี๋ยวมาเบิ่งตัวจักบาท ไซส์ M เด้อค่ะ นี่ตกตัวละ 49 49 กับ 50 ดอลลาร์แคนาดาค่ะทุกคน นี่ประมาณนี้ค่ะ ผ้าลินินใส่สบายเลยช่วงซัมเมอร์ ประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ข้างหน้า เดือนนี้ได้ไปซักแล้ว แล้วมันก็หดอีกเนี่ย <laughs> ตัวเทียบปิวใส่ไซส์ S มานี่เลื่อนมาใส่ไซส์ M แล้ว ตกมาปีนี้ใส่เสื้อผ้าใส่แต่ไซส์ M ค่ะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ โอ้ ใส่สบายแล้วล่ะ เป็นผ้าลินิน เดี๋ยวเบิ่งราคาประมาณจักบาทค่ะทุกคน กางเกงตัวเนี้ย 49 50 เป็นเงินไทยประมาณจักบาท เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน โอ้ ส้อมมาแต่ร้านอาหาร นี่ค่ะ รวมภาษีแล้วตกประมาณ 52 ดอลลาร์ 40 เซนต์ค่ะทุกคน ประมาณ 1,362 บาทค่ะ ถ้าเป็นเงินไทย 1,362 บาท กางเกงตัวนี้ค่ะทุกคน อันนี้บ้านลดราคา นี่ประมาณนี้ค่ะ อยู่ได้ช้อปปิ้งได้แค่นี้ค่ะทุกคน ได้กางเกงตัวเดียว เสื้อบ่ได้ นี่ค่ะทุกคน กับปิวไปร้านมือสองมาเลยวันเนี้ย <laughs> นี่ได้นี่มาค่ะทุกคน เป็นถ้วย ถ้วยแก้ว ถ้วยแก้ว ถ้วยโหลใหญ่นี่ค่ะทุกคน งามบ่ งามบ่จ้า ถาดปังใหญ่ไว้ใส่สลัด นี่นะ มือสองนะคะทุกคน นี่ราคาประมาณ 3 ดอลลาร์ค่ะทุกคน 3 ดอลลาร์นี่จ้า เอา 25 26 พู้นลงมานี่นะ งามบ่ เฮ้อ ได้ถ้วยแก้วมาใบหนึ่ง กับได้นี่มาอีกแจกัน อันนี้เป็นแจกันค่ะทุกคน บ่เห็นชัดนะ นี่ มาเบิ่งทางนี้ แจกันแก้ว นี่มือสองคือกัน ราคาประมาณ 4 ดอลลาร์ค่ะทุกคน สวยงามไหมเนี่ย โอ้ ได้ราคาดีเลยเนี่ย เห็นว่าเป็นแก้วแล้วค่ะ แจกันแก้ว กับขวด กับไอ้ถ้วยโหล เอ้ย ถ้วยหยังก็ถ้วยแก้วมาบางอย่างหนึ่ง นี่ประมาณนี้ค่ะทุกคน ช่วงนี้กำลังอันนั้น กำลังอันนั้นติดใจของมือสอง ร้านของมือสองค่ะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ ไปช้อปปิ้งมื้อนี้ได้ของมา นี่เดี๋ยว เอ้า หิมะตกคักตรงแน่ ตกปรอยๆ ทั้งวันเลยค่ะมื้อนี้หิมะ เดี๋ยวปิวพาไปข้างนอกค่ะทุกคน จะประมาณนี้ค่ะ ทุกคน ปิวจะเอาขยะไปถิ่ม เศษอาหารไปถิ่ม หิมะตกมาอีกแล้วค่ะทุกคน หิมะตกปรอยๆ เออ ตกได้ตกดี กำลังน้ำแข็ง หิมะกำลังละลายตกมาอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวปิวเอาขยะไปถิ่มกันค่ะ เดี๋ยวมาถ่ายรูปไหม ทุกคน นี่จ้า หิมะตกมาอีกแล้วค่ะทุกคน ตกมาได้มาดี อุณหภูมิประมาณ 1 องศาเด้อค่ะ บ่หนาว บ่หนาวปานใดนี่ ตกมาดีคัก มันคือจั่งฝนล่ะ ตกมาแล้ว เดี๋ยวมันก็จะละลายค่ะทุกคน เอ๊ะ เย็นสบายเลยค่ะเนี่ย งามบักคักค่ะทุกคน ตกมาก็บักใหญ่ เม็ดบักใหญ่นี่นะ ปุยฝ้ายนะ เอ๊ะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวตกมา ตกมาคือฝนแล้ว แล้วมันก็ละลายนี่ค่ะ โอ้ เย็นสดชื่นเลย เดี๋ยวพาไปเดินกันค่ะทุกคน นั่นแหละ เย็นสดชื่นเลยค่ะ คือฝนนี่แหละบ่หนาว ตกมาคือฝนเลยก็ละลายค่ะทุกคน หิมะตก หิมะตก <laughs> มาเล่น มาเล่นนำกันกับปิวค่ะทุกคน โอ้ เย็นสดชื่นเลยค่ะ ว่าได้กิน ตกลงมาคือฝนเลยค่ะทุกคน คือฝนตกเลย เห็นว่าเปียกหมดแล้ว ผมเปียกแล้วค่ะทุกคน เข้าไปข้างในเปียกเลย เสื้อก็เปียกเลยนะ เออ เย็นสดชื่น เย็นสดชื่นค่ะทุกคน จ้าทุกคน ปิวเข้ามาในบ้านมาเฮ็ดกาแฟกินกับอันนี้ค่ะ มีมัฟฟิน อันนี้เป็นแครนเบอร์รี่นะคะทุกคน แครนเบอร์รี่เลมอน รสชาติจะออกเปรี้ยวๆ แน่ค่ะทุกคน เปรี้ยวๆ กับมัฟฟินมันจะออกหวานๆ ประมาณนี้ค่ะทุกคน โอ้ น่ากินไหมคะ กับกาแฟฮ้อนๆ ปิวค่ะทุกคน นี่ชิมดูสิคะทุกคน นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้ค่ะ หวาน หวานนิดๆ หวานออกเปรี้ยวๆ หอมแซ่บดีค่ะทุกคน กาแฟร้อนๆ สิคะ สดชื่นเลยค่ะทุกคน